ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ L'Oreal Academy ค่ะ กับอาจารย์โทนี่นะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้เจมินก็มีคำถามมาถามกูรูด้านเส้นผม จะถามอาจารย์โทนี่นะคะ มีคนเขาบอกมาว่าเรื่องของการสระผมเนี่ยที่ถูกวิธีจะต้องสระสามรอบอันนี้มันจริงไหมคะ
ครับ อืม
การสระแบบถูกวิธีมันควรจะเป็นยังไง
คือจริงๆ อย่างที่บอกนะครับว่าการสระผมเนี่ยไม่ตายตัวนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าแค่ว่าถ้าเราสระผมไปแล้ว เราจะใช้น้ำอุ่นน้ำเย็นจะสระกี่รอบ อันนั้นขึ้นอยู่กับลักษณะของเส้นผมมากกว่าครับ บางคนบอกว่าสระน้ำอุ่นดีกว่าสระน้ำเย็น การสระน้ำอุ่นกับน้ำเย็นเนี่ยมันอยู่ที่ลักษณะการเปิดเกล็ดผมมากกว่า น้ำอุ่นเปิดเกล็ดผมได้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าโอกาสทำให้ผมแห้งเสียก็จะมีเยอะนะครับ ดังนั้นปริมาณน้ำอุ่นก็อย่าอุ่นมากจนเกินไป เอาพอดีพอดี สระน้ำเย็นดีไหมสระน้ำเย็นก็ดีครับทำให้เกล็ดผมปิดตัวนะครับ ฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าไม่มีอะไรตายตัวและไม่มีอะไรผิด แต่ว่าถ้าการสระมากๆ บางครั้งทำให้น้ำมันที่หล่อเลี้ยงในหนังศีรษะมันอาจจะสูญเสียหายไป
ค่ะ
ควรจะสระให้พอดีดีกว่า น่าจะเหมาะสมกว่า
อืมสระทุกวันได้ไหมคะ
สระทุกวันได้ แต่ว่าผลิตภัณฑ์ก็ต้องพอดีพอเหมาะนะครับ อย่างเช่น ถ้ามีผลิตภัณฑ์ที่มีความเข้มข้น หรือว่ามีความชุ่มชื้นมากเกินไป อาจจะทำให้เราผมมันได้นะครับ หรือผลิตภัณฑ์บางตัวที่มี เช่นในลักษณะของผมรังแค ผมมีรังแค
ค่ะ
หนังศีรษะมีรังแค หรือดีท็อกอะไรพวกนี้ครับ สระทุกวันก็ไม่น่าจะเหมาะ นะครับ อาจจะเป็นอาทิตย์ละครั้งหรือสองครั้งก็น่าจะเหมาะกว่าครับ
แล้วเกาเหรอคะ
การเกาเหรอครับ การเกาไม่ผิดนะครับ แต่ว่าแค่เราอาจจะต้องมองในเรื่องของเรามีเล็บยาวหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
หรือว่าเล็บเราสกปรกไหม การเกาแรงเนี่ยน่าจะมีส่วนมากกว่า อาจจะเกาให้พอดีพอนะครับ การเกาเกาได้ครับ ไม่ผิดนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการเกาอาจจะช่วยทำให้ สะอาดมากขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดเกาแรงมากจนเกินไป ไม่น่าจะเหมาะ อย่างเช่นลูกค้าบางท่านไปที่ร้านแล้วบอกให้เกาแรงๆ
เกาแรงๆเลยค่ะพี่คันมากอย่างนี้
ใช่ครับ เพราะว่าบางทีอาจจะเกิดเกิดไปขูดศีรษะเราอาจจะเกิดเกิดมีแผลอะไรขึ้นมาได้นะครับ แต่นั้นก็ไม่น่าจะเหมาะ
และ แล้วอย่างการบำรุงหลังจากที่สระต้องลงครีมนวดทุกครั้ง อันนี้สำคัญไหมคะ
จริงๆแล้วแชมพูมีความเป็นด่างนะครับ เปิดเกล็ดผมส่วนใหญ่ เราจะต้องใช้ไม่ว่าจะเป็นครีมนวดหรือมาร์กก็ตามนะครับ เพื่อจะช่วยปิดเกล็ดผม ฉะนั้นถามว่าเหมาะไหมกับการที่เราจะใช้ครีมนวดหรือมาร์กน่าจะเหมาะ เพราะว่าการเปิดเกล็ดผมแล้วเราควรจะปิดเกล็ดผมนะครับ ก็กลับมาตอบโจทย์เหมือนน้ำเย็นกับน้ำอุ่น น้ำเย็นปิดเกล็ดผม น้ำอุ่นเปิดเกล็ดผมทำความสะอาดได้หมดนะครับ สามารถเลือกได้ แต่ว่าควรจะใช้มาร์กกับครีมนวดทุกครั้งหลังสระ นะครับ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งครับ